นี่นะครับ วันนี้พร้อมกับไส้เดือนน้อยร้อยลีลาที่เราไปตักได้30 กิโลเมตร อันนั้นครับนักตกปลามือฉมังนะฮะ อันนั้นเป็นเบ็ดเฉพาะพิเศษเป็นเบ็ดเฉพาะพิเศษ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตกปลา2,000 ครั้ง
ดำดำดำ
อันนี้อ่ะเบ็ดขี้โป่งครับอันนั้นก็กระโปงครับ
เจอกูไอ้เหี้ย
อันนั้นก็ขึ้นมาขี้โป่งนิดนึง
เนี่ยดอกอัญชันปากสีฟ้าด้วยไม่ใช่สี
ขอบ้าน
ส้มมาส้มจังแนวไหน
มือหนาไป
ไป
เอ้ยต้มนั้นพอดีนะ
เฮ้ยเราต้อง
เอาไปต้มไปเลยทดลองวะ
เรามันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ผมเลย
วายอัญชัน
เอาไปทดลองผมเลยวะเถอะ
เฮ้ย
ชันก็เฮียว่าไอ้อัญชันไม่มีน้ำเฮีย
เอ้ยเราเฟี้ยวพอวายอัญชันเว้ย
แต่กูคือเอาเนื้อปลอมมันลำบาก
นี่ธุรกิจใหม่วายอัญชัน
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
ว่าแต่มันเอามาทำไม
มึงไม่รู้เหรอเบ็ดมันแบบตกปลา2,000 ครั้งไงเฮียปลดล็อกเบ็ดทองคำ
กูเบ็ดนี้ใช้ พังแล้วพังเลย เหมือนบอ นี่ครับกีตาร์โปร่งครับ ไม่ทดลองเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเหรอ
ครับอ๋อถือให้หน่อยเดี๋ยว
ฮะ
ถือน้ำ
โหเต็มมือเต็มมงเต็มมือ
และมีหญิงชาวจีน20 คนครับ
หยิบเอาเลยกูผมไม่อยาก
จาก
บ้าผมมีเงินบาทได้กูบอกไว้ก่อนเลย
โอ้ยเต็มมงเต็มมือ
วางเงินสั่งของมาอะไรมันสั่งหันสั่งเบ็ดหัน
เอ๊ะวัยรุ่น1,500ว่ะไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนึง
สร้างขนม10 บาทยังกินมีใจ
ตอนนี้สร้างยังไม่ได้ตอนนี้เงินกูเนี่ย
โอ้
สั่งคนในใจเธอ
ฝากถือนะ เต็มไม้เต็มมือแล้วอันนี้ อ๋อ ซื้อน้ำไปดองไปก่อนแต่ทอง เออ กูจะพัก
เพื่อนสิยากไปฮอดเพื่อนสิได้ลงเตียง
มันเป็นอย่าง
กูมาแต่ช่วงท้ายรูป
ประเทศนะครับเป็นเขตนั่นเองชนส่วนใหญ่ก็คือคนจีน
ท้ายรูปผมชมผมบ่ได้เบิ่ง
เออเอากันเอาบางอย่างให้ในก่อนมา ผู้สาว
สาว มาครับ
ผู้สาวแล้ว
มันกีเดกีตาร์แนวไหนอะ
มันดู TikTok เมื่อวานไงเฮีย
พร้อมแดดมาเลสเอามาใส่ฮะ ขึ้นมาใส่ สั่งอีกละ
โอ้เบิงเบิงเบิง
สร้างมาเปลี่ยนห้องสายกีตาร์
นี
กุชชี่เฮ้ย
่
เปลี่ยน
ของกูต้องดีดไส้แพ้นะเว้ยไอ้เฮีย
เออไม้สักเลย
เอา
เอา น้องมือได้เกิดแท้ไอ้เฮียน้องมืออ่านเกมขาดเลย
โหดูดู ครับบอสครับบอส คือต้น
เรามึงถือดาบมาแล้วเอาแม่เอาแม่จังหวะนี้
เอาไว้เนี่ยไล่เวทไล่เวท
ผมจะกดอันตีสวนหรือไม่
แม่งบอกทำนองนี้ไล่ เล่นเป็นกองแมงนี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไปไป
เก็บใจมังกรลงมาไหม
เออ เออเอ๊ะ
โย
อ่ะ
โยโยเยโย
เออ
นะ
มีกองมานำนี่บอกคำนี้อ่ะ
กลับบ้านเร็วมาทำไม
เป็นวงดน
ผมเริ่มมาก่อน
อยู่ตรงนู้น
เออ
นู่นนู่นนู่นสิไปอเมซอน
เดี๋ยวเชียว ผู้ใดมาตัดมา
อเมซอนน้ำหี
รวดเอาไหม
<laughs> โดดเอา แล้วมันจะหยุดตีตอนไหน
กูก็ไม่รู้
ดังกลิกเมื่อไหร่มันหยุดตีแน่นอนเชื่อกูไหม <laughs>
เยี่ยมบูม บูมแต่ง
บูม
งานมึงจะแต่งรูปแบบนี้จะใส่
บูม แต่งดูหัวนะ
บอกมุมมุม
อ๋อ
เอาหมามึงไปแล้วหมามึงเข้มงานคนอื่นแล้ว
เรียบร้อย
เอาโลด
โด ออกมาบน
ออกก็ได้เด้อผม
เอาออกอย่างไรเนาะ
เอามึง
อ๋อ
เอามึง
อ๋อ
บอกทางไหนเอา
อ๋อ ออกทางเข้าออกทางเข้า เข้าทางออกออกทางเข้า
จบแล้วหมามึงอะเป็นของผู้อื่นแล้วไอ้สัตว์
เรียบร้อย มือต่อมามึงบ่เห็นแน่นี่นี่นี่
เอามึงเอา
เดี๋ยวนะ
เอาบูมมึงนี่ละของมึงออกมาไม่ได้ออกมาละ
โดนหมาไล่ครับโดน
เกิดมาไม่เคย มีความสุขจังเลยเนี่ยแบบว่า
ไอ้หูซิหูซิ
ลืมหูซิปลื่นหูซิป
บูมลืมสรุปมาเหี้ยถึกบาดมือหน่อยไอ้สัตว์
เยอะๆได้หือบาดมือ
อ้ายเป็นคนเนื้อไม่เป็นคนบริ
เอา
มันเนี่ย
บอกของสิ รบกวน ดูสิเป็นเจ้าไอ้มัน มันนอกบ่ทันสมัยไร
แล้วเรามากองอะไรตรงเนี้ย นั่นเลยใช่ไหมจะตกปลาแล้วอะไรเลย เดี๋ยวครับดูวิธีการตกปลาเขาอย่าปลาไม่ก็เด้งขึ้นมา
เบ็ดรุ่นพิเศษเอามาดิ
โอ้โห
กินแล้วครับกินแล้ว
เย็ดเย็ด
<laughs> ปลาปลาอย่างกินกู
ปลาแบบใด
เอาแม่งใจ
ว่ามึงบ่กล้า
เฮ้ยแล้วแม่งก็กองงี้
เหี้ยเบ็ดสองคันไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูว่าเหยียบทิ้งแม่งหมด
ปานนั้นว่ามันน้อยแบบนี้เอาไปมาหลายบ่นี่คนให้แล้ว
เออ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 
หลายโพด
ปานนั้นย่านบ่พอติ
ปิดดีกว่า
เอาไฟมาเหรอ
ไหนไหนไหน นี่ใครครับ
คนเก่งครับน้อง
ทำไมสัปดาห์ที่ก่อนสัปดาห์นั้นทำไมไม่ได้เลยครับ
เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเบ็ดขาดไปสัตว์ เอากินแล้วเหรอของกู
อืม
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
ดูเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บูมใจเย็นพอพอ
กูบอกแล้วใส่วิชามันของกู อย่าได้เจ้าลงน้ำตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปตามกระแสน้ำแล้ว
อันนี้ติดต่อได้เลยป่ะเนี่ย
ติดต่อได้เลยน้องเลย
เด้
มา
ติดต่อได้เลย
เอามาหัวหน้า
เดี๋ยวขอตกก่อนแป๊บนึง
นี่เฮีย
ไปแต่อีกโอ้
เชี่ยแม่งมีช่องทางลับ
ไปดิไป
เบ็ดเจ้ามันมีสองอันแม่นบ่แม่นบ่อันนะ
มีคน
เอาไม่อีกอันนึงได้อยู่วะ
อยู่ไส
บ่ได้เอาเบ็ดมาแถมขโมยเบ็ดผู้อื่นไผวะ
ได้อยู่นะ
บอกบูมมีเฝ้า
มันมีอันอยู่บ่
บูม
ของมึงมันมีสองอันไอ้เหี้ย
บูม
มึงมาตัดไม่เอาเฮ็ดอีกอันนึงก่อนมันมีสองอันมาเฮ็ดได้
เออเอามาดูฮะ
เอามา
อยู่ใส่ไม้เออไม้ผ้าเอามาอยู่
ผ้าเนี่ย
เดี๋ยวรีบไปหนึ่ง
โอ้ไม่ตั้งยาว
มึงดูไม้ของกูไอ้เหี้ยสั้นมันหมาไอ้เหี้ย
โอ้น้ำบ่ไหลอยู่นี่
นั่น
มันตก
ไหลอยู่มันไหลค่อยๆ
นี่เห็ดแพรตรงนี้นี่เราตกเลย อะไรวะ เห็ดแพรตรงนี้
เหี้ย
ถ้าน้ำลงแล้วค่อยสิเฮ็ดได้ เฮ็ดแต่ประมาณเฮ็ดบ่ซ้ำใดซ้ำนี้
ตั้มมันอยู่ได้
เอาฮอดซ้ำพี่เด้ ถ้าสิเฮ็ดหั่น น้ำขึ้นก็ขึ้นเลยเฮ็ดทางยางเนาะ ไปเฮ็ดไปฮอดซื้อนั่น
โอ้โหดูหัว
เอาน้ำลงเด้
ป้ามึงอยู่ไหน
ได้เด้ล่ะ
ป้าอยู่ใน
ทำไมมี
กูตัดไปทำไมดีกว่าเยอะ
เออหันละเอามา
ว่ามา
ใช่แล้ว
อย่ายุ่นดิ
ห่วยบ้านใดพายโยน
หัวแตกอะเฮดช็อต
โอ้ยแต่เฮดช็อต
มึงปาดแต่ผุนตัวมาเออ
ไม่อยากได้ยัง เอาคืน
เฮ็ดจังใดอะ
นี่เอาไปตกต่อได้มีนมเบ็ดอยู่
ตรงใดอะ เออ
กูนี่ เสียวคันแบบบ่ดูดามึงของพวกมึง
กูรู้เหรอ
นี่เห็นอยู่
กูเสียว่าเอาอันที่หรูหราน้ำของพวกมึงแต่กูเลือกอันที่ดีที่สุด
นี่ สักพักแม่ง ลงมาทางตนนะ
เหี้ยเบ็ดเลี่ยมทองไอ้เหี้ย
เอาหน่อไม้มาเฮ็ดวะหัวหน้า
เบอร์เกินไม่เฮ็ด
นี่
<laughs> ไม่รู้หลาเนาะหน่อไม้มาเฮ็ด นี่
เงียบคันเบ็ดไม่รู้ดา
อย่าเอ้ยยัน
เอ้า คล่องอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ของใด
สัตว์เอ้ย
ไปแล้ว
ยัง
ไป
เล่นโคตรโง่ไอสัตว์เอ้ย
ไปกันต่อ
เต้นเจ้าย่อยเหรอ
หน้าที่มีโปรดมาตอนนี้แล้ว
อันนี้ครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
มีอยู่
ตกปลาเป็นไงบ้างครับ
ท้องฟ้ามืดได้แสงสว่าง
เพราะตอนมามันมีคนกินเหล้าครูใส่กินครับผม
อ๋อ
พวกอายเคยเป็น
คนนี้แหละ พูดตรงไหนคนที่นางไปกับไฟไม่ได้พอออน
พอเรียนพอก็กินพวกอายพอตัวบอกให้กินพอตัวให้ซื้อพอให้กินให้ใส่กวดน้ำด้วยว่าซั่น
นี่ครับ เป็นไงครับสัมภาษณ์หนะครับการตกปลาครับ
ก็กูทำหลุดอ่ะไม่อยากจะโม้
ได้ครับได้สองตัวตัวใหญ่ครับ
นี่เราขิงมาได้แล้วอ่ะ
สองสามตัวครับ
โอ้ยถ้าได้สักสองตัวนี่คนละสอง
หลุดสอง
ได้
มือเขาจะบอกไปแค่
ได้สีหลุดสอง
บัวมันใส
บ่มาหรอกมันเจ็ดกันเนี่ยสัปดาห์เสียปะ
เฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ย
ซื้อกุ้งมาสัปดาห์ไหน
มี
กุ้ง
กุ้งต้นมีตัวกินกุ้งเหรอ
กุ้ง กุ้ง แล้วมันกินกุ้งไม่ใช่กุ้ง
กุ้งฝอยนะ
โอ้กุ้งตัวน้อยๆอยากยากเดี๋ยวนี้
กุ้งฝอย
เอาครึ่งโลพอแล้วโลครึ่งโลกี่บาท
หายาก เขาค่อยมา
มันถุงละ20
โลละ20
ใช่แต่ว่ามันเข้าใจไปว่ากุ้งมันจะไม่คาวเหมือนไส้เดือน
อืมไอ้เหี้ยกูแค่จับ <laughs> แม่ง มีไส้มีเหี้ยอะไรออกมาไม่รู้
แล้วมันไม่ลื่น
ขี่เด็กขี่นี่ขี่ดินนี่ละ
มันไม่ลื่นเหมือนไส้เดือนไม่ใช่
มันเป็นขี่ดิน
ที่ดินแม่งมึงเมือกแม่งนี่
อ๋อ
ก็เลียดมันไอ้เหี้ย
ม่วนละ
แล้วคณะกุ้งอ่ะไอ้เหี้ย
กินเร็ว
ใช่ปลามันกินมันแบบมันเห็นมันกินเลย
กินต้องไม่ได้วางไว้ถือไว้ได้ป่า
นี่ครับ อืม
ว่ามันกินนี่มันกินปุ๊บเลยเลย
ก็คือ
ซื้อกี่ถุงสอง
ถุงเดียวไอ้เหี้ย
สองไป
โอ้ถุงเดียวก็เหลือแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยถุงเดียวมึงตกได้เยอะกว่าไส้เดือนที่มึงทิ้งเมื่อกี้
มันมีขายวะเดี๋ยวนี้
แถวเนี้ย
ยามเสาบ่มีป่ะ
ขายอยู่ ฮะ
ยามเสา
ตลาดเศร้าไปเบิ่งล่ะ
ตัว
ก็จะไปล่ะ
วะถ้าได้วงมาขายแถวเฮือนทำไมก็ต้องที่นี่
น้ำขึ้น น้ำขึ้นเลยเด้
ลองหาน้ำลง
เออ
น้ำลงไฟสีแกงเบ็ดบ่มี
น้ำลง ไม่เก่งแบบเก่งปลาให้กินเหรอ นี่ตัวใหญ่ช่วงน้ำไหล
เนี่ยอยากได้ตอนนี้ปลาไข่
แล้วปลาไข่อยู่ช่วงนี้
นี่ครับ
ไข่ละมัก
บลอ
ไข่ปลา
<laughs> ยาวยาว
เอาเปิดแล้วแม่เปิดแล้วแม่
เอ้ยบลอแต่ว่าได้สีเลย
เอ
อ่
อ
ไปทำเมื่อ
เรียวมึง
า
กี้จิน
นอนกับใครห้องมึง
นอนกับเพื่อนนี่แหละใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่อยากนอนกับผู้หญิง
เอาในข้างคืนบ่
แต่นอนกับกูขนาดนั้นเลยเหรอได้ดิ
นะ
ข้าง
ได้ดีดิ
ถ้าจะจองโรงแรม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็แยกนอนแล้วเนาะผู้ชายพอผู้ชายแล้วเนาะ
นอนผู้เดียวถ้าจะเสียหายจ่ายเงินเพิ่ม ไม่อยากจ่ายเงินเพิ่ม
ก็นอนกับมั่วแหล้ว บ้านอนกับยิงบ่ทีแล้วมึงชิบหายเลย
ก็ นะฮะละมู่ใครไม่
เป็นผู้ชายดิมึงเหรอ
ผู้ชายใส่ มีสองคนเนี่ย
เนี่ยแน่ๆมีแต่เด็กม .4 คนนี้
ฮะ
มีสองคนเนี่ยผู้ชาย
แล้วก็เด็กม.4 โง่ๆตัวหนึ่ง
อะไรมันจะมานอนห้องกู
ใช่หยอกหยอกหยอก
สภาพไปที่
เอามีมอไหนเนี่ยไป
4 5 6 3 ห้อง
ผมเฟี้ยวอะ มัน
สี่ ห้า หก ได้ไปจักห้องแน่
สามห้อง
พวกนอกนั้นเด้
ไม่ได้ไป
เป็นหยัง เอาแต่พวกอันเรียนพิเศษ
แน่นอน
ผมมันตึงอะเนาะ
อ๋อ แต่ลูกคนรวยไป
อ๋อ
ไปฮอดแล้วบ่มีเงินซื้อข้าวเลย
ลูกคนรวยไป แม่นบ่ได้นอนกับแม่หญิง
เออ
เอา ครูจะแยกอยู่ดอก
แยกยังไง ผู้ชายห้องไผสามคน
เอา ก็ได้นอนสามคนแหละ นอกนั้นมันเป็นหญิงแหละนอนเถอะ เรารวมกันตายบ่ มันก็แม่นแนวเนาะ
จังใดก็ได้แล้วเนาะ มันโรงแรมอะนะ เป็นโรงแรมอะ
เออ ครูจะแยก